โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Demon Slayer นะอ่า ก็มาอยู่กันในเกมนี้ก็คุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันแล้วนะอ่าว่ามีตัวใหม่เข้าใช่ไหมก็คือ ตัวนั้นตัวนั้นก็จะเป็นอ่าเนซึโกะนะผมเนซึโกะร่างอสูรนะ อ่าก็ได้เข้ามาในเกมนี้แล้วนะจริงไม่ได้เข้ามาในเกมหรอกก็คือเราต้องซื้อแพ็ค character ไว้นะผมแล้วก็ ดาวน์โหลดเออแล้วก็ดาวน์โหลดนะ ตอนผมเข้ามาผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดนี่ก็เอ้ยกูซื้อแพ็คไปแล้วเฮียทำไมมันยังไม่เข้าวะอ๋อที่แท้ต้องไปดาวน์โหลดแล้วก่อน ถ้าผมผมก็ลืมดาวน์โหลดโอเค เรามาดูกันว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวเนซึโกะนะ อ่ะตัวใหม่ใหม่นะผมนี่โอ้โห โอ้โห อย่างสวยอะนะผม เนซึโกะร่างอสูรอย่างเท่และสวยงามมากนะ กดปุ่มแล้วกดปุ่มโอป่ะเลือกตัวละคร หือเท่มาก เจอกับใครดีเจอกับไออาคาสะแล้วกัน เออเจอเอ็นมูดีกว่า <laughs> ผมอยากรู้สึกอยากตบเอ็นมูยังไงไม่รู้นะผม เอาสำหรับด่านเอาเป็นด่านด่านนี้เลยด่านย่านเริงลมอะ โอเค นี่อย่างสวย เป็นโอ้โหเหมือนในการ์ตูนเด๊ะๆนะผมดีไซน์ออกมา เออเกมนี้ถือว่าดีมากนะผมโมเดลดู อ่ะ
絶望に歪んだ顔を見せておくれ。
โอ้ นี่นะผมเข้ามาในเกมก็ประมาณนี้เลย ปึ๊บนี่คือท่ากระโดดนะ กระโดดแล้วกลิ้ง อันนี้คือ side step ไปด้านข้าง อืออืออีอืออือครับผม กดท่าอะไรได้บ้างวะ ก่อนอื่นท่าตีธรรมดาก่อน โอ้โหมีถีบนะผม ดูแบบท่านี้บ้าง เออเท่ดี ต่อไปสามเหลี่ยมครับ อ๋อสามเหลี่ยมคือตีได้แป๊บเดียว โอเค ต่อไปถ้ากระโดดกระโดด เอ้ยต่อไปตีแล้วกดกด ลง อ๋อเอาส้นแบบเอาส้นตีนแบบทุบนะผม ต่อไปถ้าตีเสย ขึ้นกลางอากาศ ตามตามตีอืม โอเคประมาณนี้ เท่อยู่ ต่อไปกระโดดแล้วกระโดดแล้วกดสี่เหลี่ยม กับอนาล็อก โอเค ใช่ปะวะ อันนี้คือสามเหลี่ยมอ่ะกระกระโดดแล้วอนาล็อกสามเหลี่ยมปุ๊บ ก็จะเป็นท่านี้ ต่อไปท่าชาร์จชาร์จตีชาร์จสี่เหลี่ยมนะครับผมมากลาง map นะ ท่าชาร์จแบบกลาง map ปึ๊บ ช้ามากครับ กระโดดถีบช้าอยู่ ท่าชาร์จนี่คือโคตรช้าเลย ชุบ เออ โอเคโอเคสวยงาม ต่อไป ต่อไปลองท่าจับแล้วกันนะ อืม ท่าจับก็คือ จับกดหัวแล้วก็ ใช้พลังอะไรไม่รู้เผานะผมพลังไฟของเนซึโกะ นี่ โคตรเท่ผมชอบท่ากดหัว ดูดิ เนี่ย <laughs> ท่ากดหัว จมดินเลย โอเคต่อไปท่าท่าของอสูรนะ ก็คือกด แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง แบบธรรมดา อู้ ต่อไปต่อไป แอล หนึ่ง แบบอนาล็อก อ๋อเป็นการวาร์ป แอล หนึ่ง อนาล็อกเป็นการวาร์ปครับ เฮ้ยกดค้างได้ไหมเราลองดู เฮ้ยตีต่อได้ด้วยครับ เออตีต่อได้ด้วย โอเค ถือใช้ได้ ต่อไปต่อไปขอเบ่งเบ่งพลังหน่อย ฮึบ อืม เท่มากครับผมฉากตอนเบ่งพลังแม่งอย่างเท่ โอเคมาดูท่าตีจนสุดคอมโบกัน ชึบ กระโดดหมุนเตะโอ้โหกิ้งกิ้งครับผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้มันเอไอท่านี้มันคือมันตี มันตีได้ต่อเนื่องมากเลยนะ มันใช้ได้ มันใช้ได้แบบ ต่อเนื่องอะลองดูใหม่ ดูดิไอ้ท่าเนี้ย อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันต้องกดเร็วๆ อ๋อได้สูงสุดได้สองครั้ง แล้วผมผมจะลองใช้สองครั้งแล้วใช้ท่าไม่ตายดูจะได้ปะ โอ้ล่วงก่อนมาล่วงก่อน ไม่เป็นไรเอาใหม่ มันต้องมีท่าคอมโบดีๆของมันเนี่ยเอาเรามาลองดูท่าไม่ตายแบบธรรมดาก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปลองฝึกคอมโบนะ โอ้โหโดดถีบเอือแล้วก็ตบตบตบใช่ไหม เห็น trailer อยู่ เหยียบโอ้โห อื ม โคตรแรงอะ เนสโกะร่างนี้พูดไม่ได้อะ ก็เหมือนร่างร่างธรรมดาก็พูดไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าตัวต่อไปน่าจะเป็นพวกทันจิโร่ เป็นดาบไฟ แล้วก็เซนอิสึ ท่าไม้ตายแบบใหม่แล้วก็นิโนสุเกะแบบใหม่ด้วยผมคิดว่านะอีกสองตัวก็คิดว่าจะเป็นอสูร อสูรสองตัวก็คือ ไอ้สองพี่น้องสองคนพี่น้องอสูรนะเออตัวนั้นจะลืมชื่อแล้ว มาเรามาลองทดลอง combo กันหน่อยว่า combo แบบไหนได้บ้าง ไม่ได้ช้าไป เอาใหม่เอาใหม่
気分の絶望に歪んだ顔を見せておくれ。
เป็นอันนี้ต่อไม่ได้
まったく。
ถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้งั้นก็ต้องเป็นอันนี้ละ อ๋ออันนี้ใช้ได้โอเค ต่อไปจะใช้คอมโบกับอันนี้แล้วได้แล้วกัน ผมมาลองทดลองคอมโบเองเลยนะ
まったく。
รู้สึกว่าเอสโกะมันจะเอาซับเป็นพวกซันจิโร่ไม่ได้ใช่ไหม ไม่งั้นต้องคอมโบตีด้วยตัวเองดิ มาลองแบ่งพลังกัน ดูว่าจะ
歪んだ顔を見せておくれ。
ได้หรือเปล่าวะ อ่าต่อดูเอ่ออันนี้ก่อนแล้วกัน
悪夢だ。
ผมไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่
悪夢だ。
ต้องกดอ๋อชาร์จรู้แล้วชาร์จใช่ไหมชาร์จตีก่อน อ๋อ ฮึบ โอ้มันล่วงก่อนโอ้โห ถ้ามันไม่ล่วงก็โอเคเลย เพราะว่า เพราะว่า combo นี้น่าใช้ได้ ชาร์จตีเหมือนเล่นโกคู่ไง อ่า ชาร์จตีแล้วอัด skill แล้วก็ทำให้ตายนะ ลองดูปึ๊บ ปึ๊บ โอ้มันทำไมมันปิวหมดวะ โถ่เอ้ย
気分の絶望に歪んだ顔を見せておくれ。
หรือว่า หรือว่าต้อง แต่จะว่าไปเอ็นมุมันก็เหมือนผู้หญิงอยู่นะ ปึ๊บ แล้วก็ เออ ไม่น่าได้
気分の絶望に歪んだ顔を見せておくれ。
หรือต้องตีธรรมดาก่อนปึ๊บปึ๊บ ฮึบ มันล่วงก่อนตลอดเลยเราไม่ทันครับ
顔を見せておくれ。
ผมจะลองฝึกไว้ไง เพราะว่าคลิปหน้าจะเป็นเล่นเนซึโกะออนไลน์ ในแบบออนไลน์ เฮ้ย ทันด้วย เฮ้ย เฮ้ย คอมโบนี้ใช้ได้ คอมโบนี้ใช้ได้ เดี๋ยวใหม่ใหม่
絶望に歪んだ顔を見せておくれ。
กดอนาล็อกสามเหลี่ยมแล้วก็ตามด้วย กดอนาล็อกสามเหลี่ยมแล้วตามด้วยเอสามเหลี่ยมธรรมดาแล้วก็อันนี้ตามไป โอ้โดนด้วย โอเค ทัน เหยียบ เละ เละไหม โอ้โห เนสโกะมันยังโหดอะแล้ว เอา เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองผิดไป ลองคอมโบผิดไปเมื่อกี้ มันน่าจะอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ เออ แบบนี้ถึงจะถูก เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ผิดผิดพลาด แต่ก็ใช้ได้ โดนทำไมตายโดนอยู่ มา ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เลย เออ น่าจะ น่าจะตายป่ะ เดี๋ยวดูก่อน ตาย ผมว่าตาย นั่นไง คอมโบร้อยเปอร์เซ็นต์ เหี้ย เดี๋ยวผมต้องไปอัด อัดคลิปทำคอมโบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ นะ โอเค คุณผู้ชมครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะผม ก็คลิปนี้ผมก็เสียตังค์เพื่อไปเติม เติมเอาตัวละครใหม่มานะเทนเงินผมก็เติมนะ ผมซื้อแพ็คตัวละครไว้แล้ว ถ้าตัวละครมาเข้ามาแล้วก็แค่ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลย อืม ตั้งเจ็ดร้อยกว่าบาทก็ถือ ถือว่ากด กดให้กับ กดไลค์ให้กับตังค์ที่ผมเสียไปนะผม อ่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ โอเค บ๊ายบาย